ก่อนลูกใครมือเลอะไปล้างมือก่อน ดูมือสิเลอะไหมเลอะไปล้างก่อนค่ะไป
ดูดูมัน
ทิ้งขยะสิลูก
ดู
ใครมือเลอะไปล้างเลย ไปลูกไป
ดูดูนี่มันดอก
เออไปรู้เขาได้ไงรู้ตัวเองก่อนเถอะลูกมือตัวเองเลอะก็ไปล้างเขาเลอะเดี๋ยวเขาก็ไปเขาเองอ่ะลูกไป
ดู
โมจิเลอะเปล่าเลอะก็ไปล้างเลอะไหม ครับไม่เลอะก็ไม่ไปต้องมาล้าง อัญชันเอ้ย เกาะดีๆลูกอ่ะขึ้นไปหนุนข้างบนไปตรงนี้มันหงายหลังครูกลัวร่วงไปปีน
ไปดู
อ่ะปีนได้ไหมปีนพี่ดิวปีนขึ้นไปสิพี่ดิว
ไปเด้อ
เกาะแน่นๆเออมาสไลด์ลงหน่อยเร็วสไลด์ลงได้ไหม โฟแมนไปเล่นกับเพื่อนหน่อยเร็วจะได้ตื่นลูกไปโฟแมน โฟแมน โอ้ตายอ่ะลงเลยพี่ดิวลงเลยปึ๊บโอ้เก่งมาก ปึ๊บลงมาเลยค่ะอัญชันปึ๊บเออเก่งมาก โฟแมนไปเล่นกับเพื่อนไป ไปพ่อ ไปเล่นกับเพื่อนไปพ่อไป อุ้ยพ่อใหญ่เอ้ย ชวนออดิวชวนออดิวชวนโฟแมนมาเล่นด้วยหน่อยไป
ดูโนแมนมาเล่นหน่อย
โฟแมนมา มาเร็ว
มาเล่น
<laughs> มาเล่นกับดิวมาเล่นกับดิวเร็ว
มาเล่นเลยมาเล่นเลย
นู่น ชวนโฟแมนมาเล่นด้วยเร็ว
มาเล่นกันติว
เร็ว พี่ดิวชวนโฟแมนมาเล่นด้วยกันเร็ว
มาดิว
เร็วเร็วเร็ว
ดู
โฟแมนเจ้าอย่านิ่งนะยังยังยังใจเย็น
เป็นแอนแล้วแล้วกูจะไปรู้แล้วเร็วเร็ว
ไป
เร็วกูจะไปรู้แล้วเร็วเร็วเล่นไปเร็วเร็วเร็ว
โฟแมนลองไปเล่นกับเพื่อนหนูมันจะสนุกมากเลยลูกหนูจะอยู่เฉยๆทำไมเนาะเนาะต้นข้าวเนาะมันสนุกเล่นกับเพื่อนอะ
ไป
โฟแมนขึ้นไปไหนสไลด์ได้กูสาวดูหน่อยไปขึ้นไปสไลด์ลงมาให้ดูหน่อย ไปเร็วๆสไลด์ลงมาให้ดูหน่อยเร็วๆเร็วเร็ว
ไม่อยากไปนะไม่
one two three four five เออเยี่ยมมากอ่ะไปไปเล่นกับเพื่อนเร็วไปเล่นอีกไปไปเล่นอีกไป ไปเร็ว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 วิ่งเลยอ่าไอ้ชนเสา อ้าวอย่างนั้นแหละมันจะได้คึกคักคึกคักเนาะอ่ะลงมาลงมาอัญชันอย่าขวางเพื่อนลูกลง กัปตันโนเก็บค่ะเก็บยังไม่ใช่เวลา
หมาป่าหมาป่า
มามาโฟแมนโฟแมนเร็ว เร็ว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 เออ
หมาป่าทำไม
เร็วเร็วเร็วให้มันมีแรงหน่อยพ่อเออเก่งมากกัปตันกัปตันเก็บค่ะลูกเก็บใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้เออ
ใช่หมา
อ่ะเอาไปใส่กระเป๋านักเรียนเอาลงมาลงมา เอ้ยต้นข้าวยิ้มเป็นแล้ว โฟแมนไปขึ้นไปไหมโฟแมน ไปไปก็แมนชนเสาซะละลูกดูด้วย ไปข้างหลังไหม อ้าวโฟร์แมนไปไหนเร็วโฟร์แมนเร็ว เร็วโอ้ยพ่อเอ้ยเดินยิ้มไปยิ้มมาพ่อ อุ้ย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 หมาป่าหมาป่าหมาป่ามาแล้วหมาป่ามาแล้วหมาป่ามาแล้ว เออเออรู้จักวิ่งมั่งพ่อ กัปตันครูบอกให้ไปเก็บน่ะกัปตันเอาไปเก็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาป่ากัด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 หมาป่าไล่กัดเออ โอ้โหต้นข้าว ต้นข้าวเธอนี่ กัปตัน เอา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  เอาเอาใครช้าหมาป่ากัดนะเอาเอาเอา ระวังระวังพี่ดิวระวังอุ้ย ลงมาลงมาเพื่อนรอ ลงมาเลยลงมาอือใครช้าหมาป่ากัดก้นนะ เออ เร็วเร็วเร็วโฟร์แมนเอ้ยเร็วเร็ว เออเอาไปเร็วเร็ว ลงโอ้ยพ่อ ลงลง ลงลงเพื่อนจะชนเอาขาลงมานะ เอาขาลง
อ่ะเร็วลื่นลงมาแล้วไปเก็บใบงานมาส่งป่ะ
อ่ะไปไปเก็บงานแล้วไปเอางานมาแล้ว
เอาของตัวเองนะคะจำได้ไหม
ไปเก็บงานมาไปเก็บงาน
ครูบอกว่าไปเอาใบงานมาส่งเอาใจเย็นๆลูกใจเย็น
พี่เดียวไปเอางานโอ้ยพ่อเอ้ย ไปเอาใบงานลูกไปไปเก็บใบงานมา
หาของตัวเองนะคะจำได้ไหม
ไปเอาใบงานเร็วเร็วเร็วไปเอาใบงานมาส่งเร็วต้นน้ำไม่เอาเพื่อนจะผากล่วงลงลงลง
ได้แล้ว
ต้นน้ำ ได้เป็นอะไรมาบอกคุณครูสิเร็ว
ผีเสื้อ
โอ้โหได้ปูปูตัวใหญ่เนาะ
ปูปูป
ขาใหญ่จังเลยปูออูปู
อันนี้กัญญากรกัญญากรมาใบงาน
ปออูปู
แรง
มันเป็นเองแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
เอามันเป็นเองเอาไปส่งคุณครูลูกไป
อันนี้
เป็ด
อันนี้อะไรคะ
ไปโดนหมา
ฮะ
ไปโดนหมา
ฮะ อะไรนะ
ไปโดนหมา
เป็นต้นไม้อันนี้ต้นไม้อ๋อรอรอค่ะรอรออย่าเอามาติดรอรอ
เป็นต้นไม้พูดชัดๆลูกต้นไม้ เข้าแถว ไปเข้าแถวลูก
รอการ อันนี้ต้นไม
พงเบียร์ไปเข้าแถวลูก
้ อันนี้อะไรนะ
นุ่นไปเข้าแถวพงเบียร์ไปเข้าแถวตรงนั้น
อันนี้อะไรโอ้ยไปเข้าแถวกับเขา